ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ มื้อนี้ในช่องบ่าวต้นเขาใหญ่บ้านดุงนะครับ มื้อนี้เอาเพนียดด่างนี้ไปส่งลูกค้าแล้วครับเนาะ เป็นเพนียดสองหน้าครับ แบบทีครับพี่น้อง แบบพิเศษครับ ไปพะเยาเนาะครับเนาะ ไปหาคุณสมยศเนาะครับเนาะ เป็นเพนียดสองหน้าสั่งแบบพิเศษครับ ทำให้เรียบร้อยครับ รอรับได้เลยครับ บ่เกินอาทิตย์นี้แหละครับ ช่างกำลังขึ้นงานเลยครับ ใผสนใจเนี่ยก็โทรเข้ามาครับ เมื่อวานนี้ไปแล้วสี่ด่างครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ครับ ครับ กำลังเฮ็ดอยู่นี่ครับ ไปเบิดแล้วครับ อยู่พุ้นก็ได้ บ่มีแล้ว อย่าอยู่หลังเดียวครับพี่น้อง ช่างกำลังขึ้นไว้ครับ เอาครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจเนี่ยก็โทรเข้ามาหาบ่าวต้นอีกก็ได้เด้อครับ เพนียดสองหน้าก็ดี นกเขาชวาก็ดี สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็ได้ครับ เจอกันใหม่มื้อหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ